จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมนั้นได้กลายร่างเป็น Cameraman แล้วก็ได้อัปเกรดกลายร่างเป็น Cameraman ที่แข็งแกร่งขึ้น จะเป็นอย่างไรอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เลยไปชมคลิปกันเลยเฮ้ยนี่มันมันตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยใจเย็นก่อนสิเฮ้ยทำไมไม่คุยกันดีๆวะเนี่ยนี่มัน Skibidi กี่หัววะเนี่ยไม่ไปก่อนแล้วกันเฮ้ยช่วยผมด้วยอะไรวะเนี่ยนี่มัน ฮะ
เออไอ้หมอนี่นะมันต้องตายด้วยมือของฉัน <laughs> โฮ่โฮ่โฮ่
นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ดูนั่นสิดูเหมือนว่าตัวนี้เขาได้ช่วยผมโอ้ยมันตายไปเลยอะ
โอ้โหโหโห
เออนี่นายคือตัวอะไรวะเนี่ย
ฉันคือ Cameraman God
โอ้โอ้ใจเย็นก่อนนะฉันฉันไม่ได้อยากมีเรื่องสักหน่อยนะแต่อย่างนั้นขอบคุณนะ
เอานี่ไปใช้นะ
เอามันคืออะไรอย่างนั้นเหรอ
ฉันขอตัวก่อนละไว้เจอกัน
เอออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะเขามอบคริสตัลให้ผมทำไมเนี่ยว้าวเจ๋งแล้วเขาก็บินจากไปเออนี่มันในในวิกฤตยังมีโอกาสอย่างนั้นเหรอ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรบางอย่างแน่ๆไปลุยกันเถอะเอาล่ะผมคิดว่าผมจะไปอ่ะอ้าวนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ นี่แกจะไปไหนเนี่ยฮะ
นี่มัน Skibidi เหรอไอ้ไอ้ลูกกระจอกไอ้
เฮ้ยนี่นายฉันจะกินแก
เฮ้ยใจเย็นนี่นะมาดิฉันฆ่านายตายซะ นี่นะ <laughs> มาดิเออจังวะ นี่นะยังไม่ตายเหรอนี่นะตายซะเฮ้ยโถ่เอ๊ะเดี๋ยวนะเหมือนเมื่อกี้อยู่ๆผมก็ เฮ้ยนี่มันพลังของเจ้าตัว Cameraman God เขาได้ให้ผมอ้าว นั่นมันตัวอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
นั่นมัน Skibidi ที่มันอัปเกรดขึ้นอย่างนั้นเหรอ เออทำไมหน้าของนายเหมือนเป็นมนุษย์วะเนี่ย
โอ้ฉันอยากจะกินนายได้ไหมเนี่ยฮะโอ้ฉันหิวขี้นะ
หมายความว่าไงวะมองฉันว่าเป็นขี้อย่างนั้นเนาะ
โอ้นายทำอะไรฉันไม่ได้อย่างเหมือนกับไอ้ตัวนั่นหรอกนะ
แต่ฉันพยายามที่จะฆ่านายได้
เออเฮ้ยใจเย็นก่อนเออ
เอ้าเป็นไงล่ะตาย <laughs> เฮ้อดูดูอยู่ๆก็พลังของผมนั้น สามารถใช้งานได้เฉยเลยอ่ะเฮ้นี่มันคริสตัลอะไรวะเนี่ยสามารถใช้พลังอย่างแข็งแกร่งได้ด้วยนะเฮ้ยผมคิดว่านะแล้วก็ต้องกลับไปหาลุงบ้วยจากนั้น ให้ลุงบ้วย ทำอะไรสักอย่างแล้วมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย งงไปหมดละลุงบ้วยแน่ใจเหรอว่าจะทำอย่างนี้น่ะ
แน่นอนถ้าสมมติว่าแกเอาคริสตัลที่แกได้มาแล้วก็ไปเผาแล้วก็มันอาจจะกลายร่างเป็น Cameraman อย่างที่นายบอกก็ได้นะ
เออแล้วถ้าสมมุติว่ามันถูกเผาแล้วไม่ได้โดนทำงานอะไรล่ะ
เออก็ถือว่านายจะเสียเปล่านะ
แต่ว่ามันสามารถใช้พลังได้นะลุงบ้วย
เอออย่างนั้นเหรอ
ใช่นะสิผมเสียดายมากเลยนะถ้าสมมุติว่ามันไม่เป็นผลน่ะ
เออไหนลุงบ้วยลองหน่อยสิเออมันใช้ได้จริงหรือเปล่าโว้ โว้วพลังโคตรเจ๋งเลยนะเนี่ย
ใช่ผมว่างั้นแหละเออ
แต่ไม่เป็นไรเราจะเผามันอย่า
อ่ะเอ้ยลุงบ้วย
เออเราดูสิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ
เฮ้ยขอคืนแล้วกัน
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ไม่เป็นผลนะนี่นายทำอะไรวะเนี่ยเจทีวี
เออเออก็ผมเสียดายน่ะเออผมว่าถ้าสมมุติว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมก็จะได้แบบจัดการมันยังไงเล่าพลังนี่มันโคตรเจ๋ง <laughs> เฮ้ย ลุงบ้วย ฮะ
เอออะไรวะเนี่ย
เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่มันคืออะไรกันน่ะ เฮ้ย เฮ้ยลุงบ้วยอยู่ๆทำไมหัวของมันแล้วเข้าหัวผมแล้วผมแล้วผมกลายร่างเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
เออไอเจทีวีนี่นายการาเป็น Cameraman จริงด้วย
ลุงบ้วยรู้จักอย่างนั้นเหรอ
ใช่นะสิ
เออ ไม่นะเอาล่ะลุงบ้วยแล้วเราจะเอาไงกันต่อเนี่ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย
ฮะ นั่นมันอะไรนะ
นั่นมัน Skibidi อย่างนั้นเหรอ
โอ้โอ้โอ้
เอ้ยอะไรวะเนี่ยลุงบ้วยใจเย็นระวังนะ
เฮ้ยฉันกำลังจะตายเลยเฮ้ย อ๋อเหรอฉันคิดว่าตอนนี้แกกำลังที่จะพัฒนาการรับเป็น Cameraman อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วไงล่ะนี่นะโอ้พลังผม
โอ้ยเจทีวีพลังแกโคตรเจ๋งเลยนะ
นี่นะนี่นะมาสิ
เฮ้ยนี่แกคิดเหรอว่าจะกลายร่างเป็น Cameraman ได้นะ
แน่นอนฉันจะกลายร่างเป็น Camera ที่เก่งกว่าแกนี่นะโอ้ตายเฮ้ยเอ้า ลุงบ้วยผมหายไปไหนวะเนี่ย ฮะ ไม่นะ ลุงบ้วย เฮ้ยแหว่ไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยลุงบ้วย โอ้ยหรือว่าลุงบ้วยตายวะเนี่ย เอานั่นไงทำอะไรอยู่ตรงนั้นวะเนี่ย
เฮ้ยฉันกลัวจนตัวสั่นเลยเนี่ย
เฮ้ยพวกนายนี่ยังจะมาต่อสู้กับฉันอีกนะนี่นะ นี่นะ Skibidi นี่เฮ้ยเดี๋ยวนายอยากจะตายด้วยนี่นะเฮ้ยอย่าเฮ้ยนี่นะไม่ตายดีหรือไงวะเฮ้ยโอ้ยเป็น Skibidi ชักโครกโง่ๆจะมาต่อสู้กับฉันอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะนะเอออะไรวะเนี่ย
Well well well
นี่มัน Cameraman God ที่ช่วยเหลือผมนี่นะ
หวัดดีเจ้ามนุษย์ตอนนี้นายได้กลายร่างเป็น Cameraman อย่างเต็มตัว เดี๋ยวฉันจะชวนนายเข้ามาฐานทัพของฉัน
เออหมายความว่าไงน่ะ
เร็วเข้า
โอ้นี่มันอะไรกันเหรอเนี่ย
นายต้องเข้าประตูวาร์ปนั่น แล้วไปลุยฐานทัพของเรากันเราต้องการความช่วยเหลือ
โอ้ได้เลยครับ Cameraman
รีบโดดเร็วเข้า
เออโอเคฮะเฮ้ยเออที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
หวัดดี และนี่ก็คือที่ฐานทัพของเรานั่นเองนะ
ว่าแต่นี่มันตัวอะไรน่ะ
โอ้นั่นมันคือ Titan Cameraman ก็คือตัวละครที่นายนั้นจะต้องกลายร่างนั่นเอง
โว้เจ๋งเลยนะเนี่ยโอ้เดี๋ยวนะนี่มันมีค้อนด้วยเหรอเนี่ย
ใช่แน่นอนแต่ว่าค้อนน่ะนายต้องอืมฝึกให้ฉันดูก่อนนั่นเองอะนะ
ทำไมล่ะ
เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ว่าคนธรรมดาที่จะใช้งานได้อะนะแต่ว่าตอนนี้นายจะสามารถกลายร่างเป็นแค่ Cameraman Titan อย่างเดียวเท่านั้น
แต่จริงๆแล้วมันก็มี Cameraman อีกหลายตัวนี่นะ
แต่ดูเหมือนว่านายน่าจะเหมาะที่สุดแล้วล่ะ เอาละถ้านายพร้อมนะฉันจะให้นายนั้นกลายเป็นตัว Cameraman Titan ตอนนี้เลยละกันนะ
อ๋อ โอเคได้เลยฮะ
เอาละรีบไปเอาชุดมันซะ
เฮ้ยเย้ โอ้
โอ้ดูนั่นสิ
เฮ้ย นี่ฉันกลายร่างเป็น Cameraman Titan จริงด้วย
โอ้โหเจ๋งเลยใช่ไหมล่ะ
แต่ว่าดูเหมือนว่ามันมีค้อนอยู่ข้างๆตัวผมนะ
เอาละรีบตามมาเร็วเข้าฉันจะไปฝึกนายให้แข็งแกร่ง
โอ้ได้เลยฮะ ว่าแต่ ดูเหมือนว่าเออมันมีค้อนก็จริงนี่นะแต่มันแค่ค้อนติดเสื้อผมไม่สามารถใช้งานได้โอเคเราไปฝึกกันเถอะเอาละฉันพร้อมละ
เอาละภารกิจแรกก็คือฉันจะให้นายนั้นโดดปากบัวให้ได้แล้วกันนะ มันอาจจะดูเหมือนง่ายแต่ตอนนี้ร่างกายของนายนั้นมันจะเร็วขึ้น
อย่างนั้นเหรอเฮ้ยแล้วมันจะสามารถผ่านได้หรือเปล่าวะเนี่ย
เก็บสีแดงนี่ให้ได้ก่อนที่จะไปต่อสู้กับตัวละครใหม่
เดินไวเหรอก็ไม่เห็นเดินไวนี่นะนี่นะ <laughs> ไม่เห็นยากเลยเนี่ยเฮ้ย เออเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เป็นไงเล่า
เฮ้ยมันยากจริงด้วยแฮะ เอาละ รอบนี้ฉันต้องผ่านให้ได้เย่เฮ้ยเย่ เฮ้ยเย่อุ้ยเฮ้ยมันยากจังวะเนี่ย แต่รู้สึกว่ามันยากจริงๆนะเนี่ยโอ้ย เย่ผมคิดว่าเราต้องโดดผ่านให้เร็วเอ้ยอยู่ๆผมก็ผ่านมาเฉยเลยอ่ะนี่นะเฮ้ย
โอ้เป็นไปได้ไงเนี่ย
แน่นอนสินี่นี่นี่บททดสอบนะรู้จักไหมแค่สองครั้งก็เพียงพอและหลังจากนี้ฉันก็ได้รับเฮ้อ
อ๋อถือว่าเจ๋งเลยนะเนี่ยเอาละภารกิจที่สองฉันอยากให้นายนั้นต่อสู้กับ Skibidi ที่มันแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม
ฮะ Skibidi ที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมหมายความว่าไงวะเนี่ย
เอาละเลยกันเถอะ
อย่าเฮ้ยเออเกือบตายโอ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเจ็บนะเฮ้ยไฟบ้านเอาละโว้นี่มันไอ้ Skibidi ตัวนั้นนี่นะ
ใช่ฉันได้จับตัวมันมา
เฮ้ยฉันคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีพลังของฉันได้ไงเนี่ย
เฮ้อฉันได้มอบพลังของฉันให้เขานั่นเองจัดการมันซะ
เฮ้ยนี่นะพลังของนายกับพลังของฉันมาสิเฮ้ยดูเหมือนว่าพลังของผมนั้นเริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างนั้นเหรอจะหนีไปไหนเลยเฮ้ยเฮ้ยเออเดี๋ยวนะมันมีสองตัวเหรอไอตัวแรกมันยังไม่ตายเลยโอเคตายเรียบร้อยเออตัวที่สองกำลังทำอะไรอยู่เฮ้ยหายไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ย มันหายไปไหนวะน่ะ
หรือว่า มันล้อหลอกผมหรือเปล่าวะเนี่ย
นั่นนะสินะ
มา
เฮ้ยมันกลับมาแล้วเอ้ยไอหมอนี่จะฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอ
เคิดคิดว่าไงเหรอ
เป็นไปไม่ได้หรอกนะฉันเนี่ยแข็งแกร่งที่สุด
เออเดี๋ยวนะมันได้รับพลังเหมือนผมเลยอ่ะ
ฆ่ามันเร็วเข้า เฮ้ๆนายฆ่าฉันไม่ได้หรอก
นายจะหนีไปไหนเล่านี่นะเฮ้ยพลังของฉันทำไมมันดีเลยชะมัดเลยเนี่ย
เพราะว่านั่นมันคือบททดสอบที่นายนั้นต้องผ่านภารกิจให้ได้
เฮ้ยแล้วไอ้หมอนั่นจะหนีไปไหนน่ะ
เฮ้พลังของนายมันโคตรช้าฉันก็เลยใช้วิธีในการถอยห่างฮ่าฮ่า
เฮ้ยดูเหมือนว่าพลังไฟของนายก็เหมือนจะทำอะไรฉันไม่ได้เหมือนกันแหละนะนี่นะรีบตายเลยเข้าฉันได้ภารกิจแล้วก็กลายร่างเป็นตัว Cameraman ที่แข็งแกร่ง
เออเออฉันไม่ตายเหรอ
เฮ้ยไอหมอนี่โถ่เอ้ยฉันคิดว่าฉันน่าจะผ่านแล้วล่ะ
เอาละฉันคิดว่านายผ่านแล้วล่ะ
เฮ้ยในที่สุดผมก็ผ่านสักทีเย้
เอาละครั้งนี้นะก็ถือว่านายนั้นสำเร็จและฉันจะมอบค้อนนายให้นายได้ถือไว้
อย่างนั้นเหรอเจ๋งนะสิเอ๊ะดูเหมือนว่าในกระจกนั่นมันมีตัวละครนายอยู่ด้วยเหรอ
ใช่หลังจากที่นายได้รับค้อนแล้วฉันจะให้ภารกิจที่สำคัญเพื่อไปจัดการกับสกิบิดี้เอานี่ไปใช้ซะ
โห คือคือค้อนเหรออุ้ยเจ๋ง
เอาละใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วกันนะ
แน่นอนครั้งต่อไปฉันจะกลายร่างเป็นเจ้าตัว Cameraman God ก็คือร่างของนาย
เฮ้อร่างของนายอย่างนั้นเหรอไม่สิมันต้องเป็นแค่ฉันคนเดียว
โอ้ เดี๋ยวนะแล้วถ้าสมมุติว่าฉันกลายร่างเป็นร่างนายแล้วนายจะไปเป็นตัวอะไรเหรอเนี่ย
ฉันก็จะกลับไปเป็น Cameraman ปกติ
หมายหมายความว่า Cameraman ตัวนี้อย่างนั้นเหรอ
ใช่ประมาณนั้นแหละ
โอ้เจ๋งแน่นอนฉันจะอัปเกรดให้มันแข็งแกร่งเอาล่ะฉันพร้อมที่จะไปต่อสู้กับไอ้สกิบิดี้ละ
เฮ้ออย่าคิดว่าง่ายแล้วกันนะ
เฮ้ยมันง่ายอยู่แล้วล่ะอย่าโว้ว เจ๋ง ดูเหมือนว่าเอ่อพลังค้อนของผมนั้นมันมีไฟด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ย อย่างนี้ก็เจ๋งนะสิไปกันเถอะเฮ้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้นั่นไงไอ้สกิบิดี้ตัวนี้มันต้องตายนี่นะ
เอ้ยแกจะมาทำอะไรที่นี่นะ
อืมแน่นอนฉันจะมาฆ่าหัวหน้าของนายนะหัวหน้าของนายอยู่ที่ไหน
ไอ้ฉันไม่บอกหรอกนะเออ
อ้าวตายโอ้ยละเอ้ยมีอีกตัวหนึ่งเฮ้ยทำไมไอ้สกิบิดี้กะโหลกงอกง่อยมันมีเยอะจังเลยวะเนี่ยฮะเฮ้ยหัวหน้าของนายอยู่ที่ไหนเนี่ย แต่ดูเหมือนว่าตัวของผมนั้นรู้สึกว่า slow motion หมายความว่าไงวะเนี่ยอยู่ๆก็เร็วอยู่ๆก็ช้าเฮ้ยเอาล่ะผมคิดว่าผมต้องหาหัวหน้าของมันให้ได้นี่คือภารกิจที่ผมจะกลายร่างเป็น Cameraman God นั่นเองอะนะเฮ้ยอีกแล้วเหรอวะเนี่ยนี่นะเฮ้ย
โอ้แกจะฆ่าหัวหน้าฉันอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวแกก็รู้ว่าหัวหน้าของแกนั้นมันคือใครฮ่าฮ่าฮ่า
แน่นอนฉันจะฆ่านายซะโอเค ตายเอ๊ะ ดูเหมือนว่า นี่มัน ฮะ
โฮโฮโฮ หวัดดี
เออมัน เฮ้ย
ฉันคือสกิบิดี้
เอ้าที่นายกลายร่างเป็น Cameraman God นี้มันหมายความว่าไงเนี่ย
ก็ฉันเบื่อนะฉันก็เลยสร้าง Cameraman ให้นายนั้นอัปเกรดเล่นแล้วก็มาต่อสู้กับฉันน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
อะไรกันวะเนี่ยเฮ้ย
ถ้านายสามารถชนะฉันได้แล้วก็นายจะกลายร่างเป็น Cameraman God อย่างที่นายต้องการ
แน่นอนนี่นะ
เออเออเออ
อะไรวะเนี่ย หมายหมายความว่าไงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย นี่ฉันกลายร่างเป็น Cameraman God จริงด้วยเฮ้ยทำไมอัปเกรดง่ายขนาดนี้เลยวะเนี่ยฮะเฮ้ยเอาล่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เจอกัน